มาทำซาบะเทอริยากิกันวันนี้ผมทำทานเองนะครับ ผมใช้ทอดนะครับไม่มีเตาย่างนะก็ทอดสองด้านให้สุกพอดีอย่าสุกเกินไปนะมันจะแข็งไม่อร่อยนะครับ นะก็ทอดง่ายๆเหมือนเราทอดปลาทั่วไปนั่นแหละ นะแต่ตอนลงนะน้ำมันต้องร้อนนะครับไม่งั้นหนังมันจะติดกระทะ ครับก็ทอดไม่ต้องไม่ต้องสุกแข็งมากนะครับ พอสุกแล้วก็ ตักผักขึ้นได้เลยครับ วันนี้วันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะภาพอาจจะไม่ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ นะก็สวยกำลังดีนะครับตอนนี้ชิ้นนี้เนาะ ก็พักให้บนตะแกรงนะครับ ต่อไปผมก็จะเทน้ำมันในกระทะนี้ออกให้หมดเลยนะครับ เทให้ออกให้หมดเลย จะไม่ใช้น้ำมันแล้วนะครับ พอปลาสุกแล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวกับซอสเท่านั้นเองนะครับ กระทะนี้เป็นกระทะรังผึ้งนะอืม ใช้ดีมากครับจะช่วยในการติดกระทะไม่ไม่ติดกระทะนะครับ ก็แนะนำให้ใช้นะถ้าไม่มีเตาย่างก็ใช้ตัวนี้กริลแทน อันนี้ซอสเทริยากินะผมก็บอกส่วนผสมไปแล้วนะเห็นเมื่อกี้เนาะอันนี้จะใช้สำหรับการเคี่ยว กับตัวปลานะครับไม่ได้ใช้ ในการเหยาะหรือการจิ้มนะจะมีซอสเทริยากิอีกตัวนะผมมีสองตัวนะ อันนี้ผมก็จัดจานง่ายๆนะกินเองเนาะเออขี้เกียจจัดวุ่นวายนะครับก็มีข้าวผมใช้ข้าวหอมมะลินะ แล้วก็มีขิงดองมีสาหร่ายตัดเส้นแล้วก็ตัวที่เห็นในถ้วยนั่นคือซอสเทริยากินะครับจะเป็นแบบเหยาะจิ้มนะครับอันนี้สามารถซื้อตามห้างได้เลยเนาะ เริ่มต้นนะขั้นนี้ขั้นตอนสำคัญนะในการเคี่ยวซอสนะครับ ก็ใช้ปริมาณซอสต่อปลาหนึ่งตัวก็สามสิบกรัม อันนี้ผมผมถ่ายไม่ถนัดนะอืมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะมือหนึ่งก็จับ มือถือไปด้วยนะก็เลยภาพอาจจะเอียงหน่อยนะครับแต่ตักปลาปลาก็ไม่ค่อยถนัดนะโอเคก็ ครับอันนี้ก็เคี่ยวซอสนะครับขั้นตอนนี้อร่อยหรือไม่อยู่ที่ขั้นตอนนี้แหละมันก็จะเคี่ยวให้ซอส เอ่อเข้าไปในเนื้อปลาแล้วก็ มีความข้นนะฮะความข้นขึ้นมานิดนึงแล้วก็ แล้วก็มีความเป็นเงา เคลือบเป็นเงาเงาซอสเป็นจะต้องเป็นเงานะซอสเทริยากิเนี่ย นะผมก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ผมแค่ตัวหนึ่งผมก็ใช้แค่ปริมาณซอสแค่สามสิบกรัมแค่นั้นเอง นะต้นทุนก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะ นะทีนี้ความข้นนี่ก็ต้องใช้ความชำนาญนะ นะดูด้วยสายตานั่นแหละครับ นะคือเผื่อไว้นิดนึงนะมาข้นต่อได้นะแต่ถ้าข้นเกินไปมันจะไหม้นะ อ่าโอเคนะ แล้วก็ ใส่จานเนาะ เอาง่ายๆวันนี้เนาะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูความข้นของซอสนะประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้เวลาราดลงไปนะ นะ มันจะไม่ถึงกับเหนียวหนึบนะฮะเหนียวหนึบติดชิ้นปลาเลยอันนั้นถ้าข้นไปนะใกล้ไหม้แล้วนะเห็นมันจะเคลือบๆประมาณนี้เห็นความเงา นะความเงานะครับ แล้วก็ซอสเนื้อซอสที่ข้นกำลังดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะโรย งาขาวนิดหนึ่ง จะไม่โรยก็ได้นะผม ลูกค้าบางคนที่ผมที่สั่งก็ไม่โรยงานะใส่ต้นหอมไปด้วย มาใบหอมซอย โอเคเรียบร้อยครับนี่ฮะทำกินเองง่ายได้ท่านก็ทำกินเองได้นะปลาซาบะนี่ มีแหล่งซื้อได้ง่ายนะที่แมคโครก็มีขายนะครับลองไปซื้อมาทำดูนะครับ